หมายหลายฉบับซึ่งรัฐบาลก็ไม่เห็นด้วยนะประธานาธิบดีก็ใช้สิทธิ์วีโต้คือเรียกว่า พื้นที่ทางการเมืองเนี่ยเหลือน้อยมากนะครับในขณะที่ต้องอยู่เรื่อง2 ปีเศษๆเนี่ยนะครับนะฮะและที่สำคัญก็คือภรรยาก็ถูกตรวจสอบอีกหลายเรื่องเหมือนปัญหาต่างๆก็ประดังเข้ามาแล้วก็คนที่มีประสบการณ์การเมืองน้อยเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะรับสถานการณ์พวกนี้ได้จำกัด นอกจากนั้นเนี่ยนะฮะฐานเสียงของยูนซกโยเองทางการเมืองเนี่ยก็มีน้อยนะฮะเนื่องจากว่าไม่ได้มีการทำงานทางการเมืองมาก่อนแต่ในรัฐบาลเองเนี่ยนะฮะสสจำนวนมากเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นกลุ่มที่ใกล้ชิดหรือสนิทสนมกับยูนซกโยนะก็มีหัวหน้ากลุ่มของเขาเนี่ยเพราะฉะนั้นจะเป็นการทำงานที่การเมืองที่ว้าเหว่มากนะครับ
ค่ะ
นั่นจะเห็นได้ว่าคนที่ยูนซกโยเลือกมาทำงานใกล้ๆเนี่ยก็จะเป็นคนที่คุ้นเคย
ครับ
กับตนเองนะครับซึ่ง ก็จะเป็นคนที่คิดเหมือนกันนะฮะพูดอะไรเหมือนกันนะฮะที่ภาษาทางวิชาการที่เรียกว่า echo chamber นะพูดอะไรเหมือนกันก็ฟังกันเองรู้เรื่องกันเองนะแล้วก็กลายเป็นว่า
ค่ะ
ไม่เข้าใจ อารมณ์ของสังคม